สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิงกระบะราคาถูกๆคอนถูกๆมื้อนี้จะพาอัปเดตร้านล่าสุดนะครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว วันนี้ด้านหลังผมนี่เลยคืออาณาจักรรถมือสองนะครับ ที่ว่าตอนนี้กับพี่ธนยศทำร้านใหม่นะครับ วันนี้นะครับ จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอพาดูรอบรถอ่ารถรอบร้านแล้วกัน วันนี้ไปชมกันเลยครับผมพาไปชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่า วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะ รายละเอียดต่างๆนะครับ วันนี้ก็รถต่างๆมากมายนะครับ มือสองนะครับที่พร้อมจะใช้งานนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนอยากได้คันไหนนะครับ ราคาเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้เองนะครับ เริ่มต้นข้างในนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ผ่อน สามพัน กว่าบาทรถอะไรรถเก๋งนะครับ ลูกค้า เริ่มกันเลยนะครับคันแรกนะครับเดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าจะรีวิวให้แบบดูเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้าได้ดูนะครับ เริ่มต้นคันที่แรกนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ยังว่างนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ คันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดี รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่น กิโลนะครับ คันแรกนะครับ เป็น Toyota Revo คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับเหลือแค่ติดคิ้วนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่แค่ สี่หมื่น กิโลนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ ลูกค้านะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทสำหรับลูกค้าคันคนไหนคนไหนสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับขยับมานะครับ เป็น Isuzu นะครับ All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ อันนี้ แอล ดี เอ นะครับ คันนี้มีกล้องถอยมาพร้อมนะครับ ราคา ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติการผ่อนเลยนะครับ หรือว่ามีเครดิตน้อยๆ ถ้าเครดิตมีนิดหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติการผ่อนเลยก็ประมาณอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทสำหรับลูกค้าเครดิตใสนะครับ ไม่เคยเป็นหนี้อะไรเลยก็ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ แอล ดี เอ นะครับ เป็นจอนะครับ ตัวนี้มีจอด้วยนะครับ คันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับสำหรับลูกค้าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ มีกล้องถอยพร้อมนะครับขยับมานะครับ จะเป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีเลขแปดลงท้ายนะครับ คันนี้เป็นหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ รถอยู่ที่วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E นะครับ ตัวนี้โฉมนี้ นะครับ ลูกค้าพร้อมกับล้อแม็กด้วย ค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ อันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอน พร้อมจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ใครสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ส่วนคันต่อมานะครับ จะเป็นคัน Toyota Revo เหมือนกัน คันสีขาว ตัวนี้ Carry Boy นะครับ ตัวนี้ไฟแนนซ์อนุมัติผ่านเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจะรับรถวันที่สองนะครับ อันนี้จัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อย เราก็จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ขยับมานะครับ อีกหนึ่งคัน เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ ลูกค้าก็เซ็นไฟแนนซ์แล้ว สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ค่างวด สี่พัน กว่าบาท ลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ รอถ่ายรูปรถนะครับ ตอนนี้นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาที่ตอนที่ผมรีวิวให้นะครับ ก็ตอนนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ รอว่าจะอนุมัติไม่อนุมัตินะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็รอนะครับ รอผลเหมือนกันนะครับ คันนี้ ขอโทษนะครับ พอดีมีสายเข้ามานะครับสำหรับรถทุกคันนะครับนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาดูมาด้ากันต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับคันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ คันนี้ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าเอาแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ใครๆเขาบอกว่าแต่บอกว่าฟรีดาวฟรีดาวได้ ผมบอกได้เลยนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ ฟังดีๆเลยนะ ถ้าลูกค้ามาเซ็นเครดิตแล้ว ถ้าขึ้น เอ เอ นะครับ เครดิตดีมันจะขึ้น เอ เอ A บวกนะครับธกสอะไรต่างๆ เขาขึ้น A บวกหมดเนี่ย คุณสามารถเลือกรถฟรีดาวน์โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถได้ แต่ถ้าไม่เคยมีประวัติการผ่อนนะครับ เขาเรียกว่าคนไม่มีเครดิตนะครับ คนไม่มีเครดิตต้องมีดาวน์อย่างน้อยๆ สี่หมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้าไม่มีเครดิต อย่างคันเนี้ยลูกค้าที่มาเซ็นไฟแนนซ์ทีแรกบอกว่าเครดิตดี เซ็นไฟแนนซ์ไปแล้วไฟแนนซ์ตรวจสินเชื่อตรวจเครดิตปั๊บ ขึ้นเครดิตใสไม่เคยเป็นหนี้ลูกค้าดาวหกหมื่นลูกค้าก็ยอมดาวหกหมื่นจบ อันนี้ค่างวด สามพัน กว่าบาท สี่พัน นะครับ ส่วนคันนี้เหมือนกันนะครับ ลูกค้านะครับ เนี่ย ไม่มีเครดิตนะครับ ที่อื่นเขาให้ดาวเป็นแสน แต่มาหาผม ลูกค้าคันนี้ดาวหกหมื่นจบได้รถกลับบ้านเป็น All New หนึ่งจุดเก้า อันเนี้ยพี่เขาไปถึงสกลนครนะครับ ไปหลาย ๆ ที่แล้วก็ อุดรแกก็ไปนะครับ เจ้าของรถคนนี้เนี่ยได้ ไปเซ็นแล้วเขาไม่สนใจ นะครับ ลูกค้าเขาไม่สนใจลูกค้าบอกเลยว่าไปที่ไหนเขาบอกว่ามีแต่ว่าได้ได้ แต่พอแล้วเขาบอกว่าเงินแสนครับ มีแต่เงินแสน มาหาผมครับ ผมจัดให้ไม่มีเครดิต หกหมื่นเก้าพัน จบนะครับ ได้รถไปใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าตอนนี้ทำความสะอาดให้เนี่ยคันนี้ลูกค้า ไปหลายๆที่ที่อื่นบอกมีแต่ว่าจะได้จะได้ แต่ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้ แต่ผมจัดได้ผ่านได้ผ่านจริงนะครับ นี่คือลูกค้า อันนี้การันตีได้อำเภอเปือยน้อยนะครับ น้องชายเขาอยู่กรุงเทพนะครับ ให้คุณพ่อมาออกนะครับ อันนี้นะครับ เราแถมให้ไปเลยเหล็กค้ำท้ายสติกเกอร์ไม่มีให้นะ ตัวนี้สติกเกอร์เขาลอกออก เพราะว่ารถเคยเคลียร์เสียฝาท้ายมาเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเดิมทุกชิ้นนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมอะไรต่างๆ เดิมนะครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีเหล็กค้ำท้ายให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ เราก็จัดจัดให้ลูกค้านะครับอำเภอเปือยน้อยเรียบร้อย เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ หมอลำซิ่งคณะหนึ่งนะครับ ถามว่าเป็นหมอลำซิ่งจริงไหมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหมอลำซิ่งจริง เดี๋ยวผมไปเปิดพาไปเปิดดูฝั่งนี้คันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเปือยน้อยนะครับ เดี๋ยวเสียพงกำลังทำความสะอาดนะครับ เพื่อจะเตรียมส่งมอบให้นะครับคันนี้พรุ่งนี้เช้าแต่เช้าเลย พี่เขาอ่าสอยมะม่วงรอไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สอยมะม่วงรอไว้แล้วนะครับ ลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ power เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับนี่ไงนะครับ ไฟเทคไฟเทคจอนะครับจอนะครับจอนะครับจอ YouTube ดูหนังฟังเพลง เราจัดให้ลูกค้าตามคำขอนะครับ ลูกค้าขอมาจัดให้นะครับ จัดให้เลยนะครับ คุณพี่บอกว่าผมพี่ดาวเยอะนะ น้องนิพนธ์จัดให้หน่อย พี่ดาวต้องหกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นพี่ไปหลายที่แล้วไม่เหมือนน้องนี่ผมจัดให้จริง อันเนี้ยเราใส่จอใหม่ให้นะครับ เครื่องเสียงเราไล่ระบบให้เรียบร้อยนะครับดูนะครับ power อะไรต่างๆ ใช้งานได้เครื่องเสียงใช้งานได้ จอดูหนังฟังเพลง YouTube สบายสบายเครื่องเสียงสงกรานต์เนี้ยคุณเอาไปเปิดก็หึมได้เลยนะครับ นี่นะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว แน่นอนนะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับมาใหม่นะครับเป็นอ่า Mazda บี Mazda สองนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ด้านข้างในก็สภาพที่จะสวยนะครับคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าคันนี้รถลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูรถได้ ค่างวด สามพัน กว่าบาท ราคาแสนกว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานเก็บรายละเอียดเดี๋ยวผมลงราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเพิ่งมาถึงนะครับใครอยากเข้ามาดูรถก่อนมาได้เลยโฉมนี้นะต้องไปเก็บงานกันชนด้านหน้าเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ สีล้อแม็กสวยนะครับแม็กสวยไฟท้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไม่เคยติดแก๊ปนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้ค่างวด สามพัน กว่าบาทนะครับ กับ Mazda สอง สีน้ำเงินคันนี้ใครสนใจเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เข้ามาดูรถนะครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ย้ำเลยนะเครดิตดีไม่ใช่ไม่มีประวัตินะครับนะครับเครดิตดีนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านี่เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นนิสสันอเมร่าไอ้นิสสันไอ มาร์ทหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท อันนี้ดาวหมื่นห้าสำหรับลูกค้าเครดิตดี เครดิตดีฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้า เอ เอ เครดิตดีนะครับ ผมบอกได้เลยรถทุกคันสามารถเครดิตดีฟรีดาวได้ ทุกคันบอกได้เลยเครดิตดีฟรีดาวได้หมดนะครับ คันนี้ สามพัน กว่าบาท ส่วนคันนี้ก็ สี่พัน กว่าบาทเป็นนิสสันโนตนะครับเอาดูคันนี้ก่อนนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด นะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะลูกค้าราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ราคาไม่แพง แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เกียร์ออโต้นะครับเครื่องหลังทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ว่า สามพัน กว่าบาทเองนะครับ ใครจะโอนมาจำไม่ต้องโอน เจอหน้านิพนธ์ออโต้คาร์หน้าแบบนี้เลย นี่ชัดๆเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ลูกค้าที่บอกว่าจะ ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ นิสสันโนตสีแดงนะครับ คันนี้ค่างวด สี่พัน กว่าบาทนะครับ ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เหมือนกันนะครับ อันนี้ สองแสน นิดๆนะครับ ลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เกียร์ออโต้อีกเหมือนกันนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ ระบบสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้า สวยจริงนะครับ คันนี้ก็สวยเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ อันนี้เป็นนิสสันโนตพร้อมกล้องถอยนะ นะครับ มีลูกค้ามีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ สัมภาระเก็บของได้เยอะนะครับ คันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะ กว้างแล้วก็ยาวนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ เข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ส่วน Toyota Camry เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว Camry เดี๋ยวแจ้งลูกค้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เขาจะมานะครับ ก็จะเป็นนิสสันอ่านะครับปีเกียร์ธรรมดา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ตามสภาพนี้เอาไปเลย เกียร์ธรรมดาวีโก้แชมป์นะครับ ปี สองพันสิบสี่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทต่อมาเลยนะครับ เงินสด คันนี้วีโก้แชมป์สี่ประตู สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ มาเลยนะครับ อันนี้สี่ประตูปีสิบห้านะครับ มาดูคันนี้นะครับ คราวนี้นะครับ มาดูอ่าอีซูคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ฝั่งทางด้านนี้ก็มีรถอีกเหมือนกันนะครับอีซูคันนี้นะครับลูกค้า นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนไฟเทค ไฟเทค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 นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห มันกระพริบใหญ่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ปิดแล้วกัน นี่นะครับ เปิดตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ มาก่อนก่อนคันนี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเซ็นไฟแนนซ์อยู่ ถ้าไม่ผ่านยังไง จองไว้แล้ว จองจัดไฟแนนซ์ไว้แล้ว เดี๋ยวไม่ผ่านยังไง เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ทางด้านจังหวัด ยโสธรนะครับ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวยังไม่ดูในไลน์เลยนะครับ อันนี้ น้องเขาเป็นรปภนะครับ ของ บริษัทอะไรนี่แหละนะครับ ถ้าเครดิตดีน้องก็จะไปต่อได้ เครดิตไปไม่ได้ ก็ต้องให้คนอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับขยับมา ก็จะเป็น อีซูซุนะครับคันนี้เคยเคลียร์สีฝั่งทางด้านนี้มานิดหน่อยนะครับคันนี้ลูกค้ารอเซ็นไฟแนนซ์อยู่นะครับอันนี้ก็จองไว้แล้วจัดไฟแนนซ์นะครับก็อยู่ที่อำเภอ คงนะครับจังหวัดนครราชสีมาไม่ได้มาดูรถเราก็จะเก็บรายละเอียดให้นะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ร่องรอยขูดขีดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเก็บให้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ก็สภาพด้านในค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ใหม่นะครับคันนี้วิ่ง สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถได้คันนี้ลูกค้าดาว ห้าหมื่น เลยนะน่าจะไม่มีปัญหานะครับส่วนคันนี้ลูกค้าดาว หกหมื่น นะครับลูกค้าขอดาว หกหมื่น ก็ได้นะครับเราก็จัดไฟแนนซ์มีลูกค้ามาจัดยื่นฟรีดาวนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าลูกค้าอยากจะได้ลูกค้าต้องมีดาว ดาวประมาณ สองสาม หมื่นก็น่าจะได้แต่ลูกค้าบอกไม่อยากดาวไม่อยากดาวก็คือไม่ได้นะครับก็บอกถ้าไม่อยากดาวก็คือไม่ได้นะครับเพราะว่าเราบอกเลยว่าตามเงื่อนไขไฟแนนซ์ธนาคารธนาคารให้ดาวนะครับเราก็ต้องบอกให้ดาวถ้าไม่ดาวคุณก็ไม่ได้รถนะครับ ก็คือเราจัดตามเงื่อนไขตามเครดิตของลูกค้านะครับเราเราไม่ใช่เราให้เราให้เกียรติลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ต่อไปก็ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับที่บอกว่าต่อไปเลยนะครับใครที่บอกจะยื่นฟรีดาวอะไรต่างๆนะครับผมจะขอเก็บมัดจำนะครับเพราะว่าบางทีมันมีตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับแล้วลูกค้าไม่รับตามเงื่อนไขนะครับก็มาที่ไฟแนนซ์เสียเวลานะครับแต่ถ้าลูกค้ามีดาวไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนคันนี้จองแล้วนะครับคันนี้ก็จะไปส่งมอบอยู่ที่ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้นะครับคันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนคลัตช์อะไรให้นะครับทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถคันนี้เขาเปลี่ยนทำจากตัวนี้มา เนี่ยตัวนี้เปลี่ยนมาเพราะว่ายางมันระเบิดตรงนี้นะครับใครดูไม่เป็นก็ดูไม่รู้นะครับบอกหมดแล้วแต่คันนี้เครื่องดีนะครับเขาทำอยู่ตรงนี้นะครับเขาทำอยู่ใต้ซุ้มล้อเนี่ยเพราะว่ารถมันยางระเบิดนะครับเพราะว่ารถบรรทุกข้อผักยางระเบิดปุ๊บตัวนี้ก็ต้องบุกล้มบี้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ารถอะไรต้องก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าบางทีมันบางคนคิดว่ารถมันชนหนักมาหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับมันเป็นร่องรอยของการบรรทุกแล้วก็ยางระเบิดแล้วก็ตัวนี้เขาก็เลยเปลี่ยนออกไปเลยนะครับก็ง่ายๆเพราะว่ามันมีขายอยู่แล้วก็เปลี่ยนเม็ดอาร์แค่นั้นเองจบนะครับแล้วก็ด้านตรงด้านท้ายก็เดิมๆนะสูงอะไรต่างๆนะครับฝาตรงฝาท้ายเราล็อกแน่นแล้วนะครับวันนี้ก็มีฝาท้ายก็เดิมของมันนะครับเราก็สภาพดีๆสวยๆอันเนี้ยถ้าเงินดาวอ่ะผมบอกเลยค่างวดแค่ สามสี่ พันคุณก็จัดผ่านได้คุณได้รถคอกไปทำกินเฉพาะคอกก็เป็นหมื่นตอนนี้ราคานะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน จบเงินสดไม่ต่อแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ทำมา ให้แสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท แต่ผมก็ต้องขายให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท เพราะผมรับปากลูกค้าก่อนนะครับ เราก็ต้องไปส่งลูกค้าให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ใครอยากจะได้รถที่สภาพดีๆ แล้วก็ค่อยกดติดตามไว้กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย ส่วนคันนี้เจอกันที่อำเภอศรีสงครามพรุ่งนี้ครับ วันนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยนะครับ ฝากร้านด้วย ใครสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ครับ